ทีนี่ค่ะทีมเพจบิ๊กเรียนนำทุกท่านมาที่สถานีบริการน้ำมัน PTT Station สาขาเดลแจ้งวัฒนะค่ะเราจะพาทุกท่านมาชมความร่วมมือระหว่างบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR นะคะที่จับมือกับบริษัททิพยพยาประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะในการเปิดตัวค่ะ t i พย์ PTT Station นะคะซึ่งความร่วมมือนี้นะคะก็จะเป็นการ เพิ่มช่องทางการให้บริการซื้อประกันภัยนะคะภายในสถานีบริการน้ำมันค่ะส่วนรูปแบบจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปติดตามกันค่ะจากความร่วมมือที่เกิดขึ้นระหว่างบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจํากัดมหาชนหรือ OR กับบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ในการเปิดตัวทิปแอดพีทีทีสเตชเพิ่มช่องทางการให้บริการซื้อประกรันภัยภายในสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและรองรับความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างครบครันค่ะ นายสุชาติรมาศร,รองกรรมาการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจค้าปลีกบริษัทปตทน,น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนบอกว่าโออาได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการให้มีความหลากหลายมากขึ้นจากก่อนหน้านี้ที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้ามาใช้บริการเติมน้ำมันแวะพักผ่อนระหว่างการเดินทางในวันนี้ก็ยังสามารถที่จะเข้ามาเพื่อซื้อประกันภัยได้อีกด้วยค่ะ วันนี้นะครับวันนี้ทาง PG ท่านเรานะครับหรือ OR นะครับก็วมกับทางทิมพิยะในการที่จะหาผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆมามอบกับผู้บริโภคนะครับหนึ่งนั้นคือประกันภัยนะครับวันนี้นะครับเราดีไซน์นะครับแพ็กเกจประกันภัยที่พิเศษที่จะมอบให้กับผู้บริโภคของเราที่ต้องใช้บริการเราเรามั่นใจว่าความร่วมมือระหว่างเราปทิพัตินั้นจะเป็นผลดีนะครับและเป็นพลังเลือกให้กับผู้ทุกที่ดีในการที่จะมีผลดีๆให้กับผู้บริโภคซึ่งตอบโจทย์ความต้องการของผู้ทุกแน่นอนครับ วันนี้เรามีแผนที่จะใหญ่ในปีนี้ก็มาเกือบ200สาขาในปีหน้ามีต่างต่อเน,นื่องฉะนั้นวันนี้นะครับเข้ามาในปั๊ม p t t ีชั้นเรานะครับจะพบเรื่องของทริปเี่ยป,ประกันภัยเป็นอีกทางหนึ่งทางเลือกในการให้บริการครับซึ่งการให้บริการที่ครบคันภายในสถานีบริการน้ำมัน PTT s t a สเตชก็เป็นไปตามแนวทางการพัฒนาสถานีบริการน้ำมันของ OR ที่มุ่งเน้นให้ธุรกิจและสังคม เติบโตไปด้วยกันสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างสถานีบริการน้ำมันคู่ค้าและชุมชนและยังเป็นการสร้างสารรค์บริการใหม่ๆที่ตรงกับความต้องการความคาดหวังของสังคมชุมชนและผู้บริโภคในแต่ละพื้นที่ให้ทุกคนได้รับผลประโยชน์อย่างสมดุลและอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนค่ะสำหรับประกันภัยที่มีจำหน่ายที่ทิปแอดพีทีทีสเตชันก็มีทุกรูปแบบให้เลือกซื้อ ทั้งประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจพรบประกันอักคีภัยประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลประกันภัยการเดินทางเรียกได้ว่าขับรถอยู่แล้วนึกขึ้นได้ว่าประกันหมดก็สามารถแวะเข้ามาเลือกซื้อได้เลยไม่ต้องติดต่อตัวแทนหรือสายด่วนให้ยุ่งยากแถมยังได้รับความคุ้มครองทันที นอกจากนี้ยังมีความพิเศษสำหรับคนที่มาที่ทิปแอดพ t ทีทีสเตชเพราะที่นี่มีแพ็กเกจประกันภัยที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับลูกค้า PTT Station เท่านั้นอีกด้วยในช่วงนี้นะครับทิฟยัยเองได้มีการดีไซน์โปรโมชั่นนะครับในการที่จะมอบบัตรทานกาแฟฟรีฟรบัตรเตริมมันฟรีนะครับซึ่งมาศึกษาได้นะครับแล้วมีปโปรมชั่นชุนที่เป็นชวพิเศษนะครับในการที่จะเชิญชวนให้เพือ่อนนเข้ามาใช้บริการเราครับ ใดที่สนใจอยากเป็นเจ้าของกรมประทันประกันภัยก็สามารถแวะเข้าไปที่สถานีบริการน้ำมัน PTT Station ได้เพราะขณะนี้ทิปแอ PTT Station มีให้บริการแล้วกว่า150สาขาทั่วประเทศและยังมีแผนที่จะขยายเพิ่มอีกในอนาคตเพื่อเพิ่มความสะดวกให้แก่ผู้บริโภคมากขึ้นต้องบอกว่าครอบคลุมทุกบริการจริงๆค่ะ